ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
ฉันต้องพากเป็นไอ้หมอนี่จริงเหรอวะจะมีใครรู้จักไอ้หมอนี่ไหมนะโอเร่แม่สาวน้อยมาทำอะไรแถวนี้กันฮะโอ้มาคนเดียวงั้นเหรอไอ้หนุ่มนั่นเขาไม่ได้มากับเธอใช่ไหมล่ะช่วยด้วยแกงหมาปอมฉันควรจะทำยังไงดีอะเธอไม่มีสิทธิ์หนีไปจากฉันหรอกนะนี่เนี่ยเอาไปอีกน้ำหนึ่งชึบ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเป็นไงล่ะรู้สึกถึงพลังแห่งปีศาจตัวตลกแห่งความราคะหรือยังล่ะนี่คือฉันเอง งั้นฉันจะพยายามฉีดน้ำมันกลับไปนะ เป็นไงล่ะรู้สึกถึงพลังแห่งพระเจ้าอย่างฮะไอ้ปีศาจตัวตลกแห่งความราคะหน้าโง่นายคิดว่านายฉีดน้ำเป็นหรือยังไงกันน่ะฮะ เอาล่ะ อะไรนะ พวกนายจะช่วยฉันงั้นเหรอ จริงเหรอแกมาปมพวกนายจะช่วยฉันเหรอโอเคถ้างั้นเราก็ ตุมมันไปด้วยกันนี่แหละเก็บ อ้าวไม่นะนี่ฉันโดนพวกนายสองคนลุมงั้นเหรอนี่มันไม่ดีแล้วฉันจะฉีดพวกเธอกลับไปเอง ไอ้ แกมาป้อมอย่าไปยอมมันนะอย่าไปยอมมันไอ้อะไรช่องแชทตีมันเลยช่องแชทอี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 ดีมากดีมากลุมกระทืบลุมกระทืบอีอี อ้า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้พวกนี้น่ะมีพลังอันแสนมีพลังเก่งกล้ากันมากเกินไปฉันคงต้อง ขอตัวก่อน ไม่ได้เหนื่อยสู้นะเหนื่อยพากเลยแหละ เหนื่อยใจกับตัวเองเนี่ย เป็นอะไรวะ